เออดึงหาง
อย่าไปดึงหางอายด้วยลูก กันค่ะเดี๋ยว
อย่าไปแย่งกันมันหมดแล้ว
เอาเข้าไปอยู่โรงช้างเหมือนเดิมนะคะ
มันมาแล้วลูกมันมาแล้วมันมาแล้ว
หนูดาวมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะครับ โดยพิมพ์ไปว่าช้าง PlaiDaoMongkol แล้วกดไปตรงคำว่า Creator ครับ ก็จะเห็นสติกเกอร์ของหนูดาวปรากฏขึ้นมา สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับ ทำอะไรอยู่ อาบน้ำแป๊บ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับเราช่องช้าง PlaiDaoMongkol นะคะ มาดูความน่ารักความสดใสระหว่าง พี่เดือนกับน้องดาวค่ะ ดูค่ะ ความรักระหว่างพี่กับน้องนะคะนี่ หมูดาวเรา กระหมับเปิดอีกแล้วค่ะ สงสัยจะตกมันอีกแล้วค่ะนี่ ไม่รู้พ่อเลินเลี้ยงช้างยังไง ตกมันตลอดเวลาเลย ถ้าตัวใหญ่สงสัยไม่ค่อยได้ทำงานละค่ะนี่ แม่แป้งก็ตกมัน พี่เดือนก็ตกมัน น้ำมันไหล ไม่รู้ว่าเลี้ยงช้างยังไงนะ ถึงได้อ้วนขนาดนี้มีแต่เวลาตกมัน อุดมสมบูรณ์เกินลูกชายบ้านนี้ อ้าวอ้าวอ้าว อ้ามีเสียงค่ะอ้วน ดีใจได้เล่นกับพี่
อย่าหยอกน้องห้อยเด้อ
ไงครับ ไปถูน้องครับ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ต้องใส่โซ่หมูดาว ก็อย่างว่าแหละค่ะ บริเวณบ้านน้องดาวมีแต่ช้างงา กลัวเวลาหมูดาววิ่งเล่นวิ่งอะไร แล้วก็ตกมันแล้วก็อีกอย่างนะคะ นี่ค่ะ เราจะทำหน้าบ้านด้วยค่ะ ให้พี่เดือนนะคะ ก็เลย ต้องเอาหมูดาวกับพี่เดือน มาผูกข้างนอกก่อนนะคะ
นี่เป็นใครใครเป็นคนทำให้
หน้าบ้านนี้ก็ พี่นวลนะคะ เป็นคน ซื้ออุปกรณ์ให้ ให้ทำการศาสตร์ให้พี่เดือนค่ะ กลัวพี่เดือนเปียกฝนต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ อ้าว สองพี่น้องนี่ทำอะไรกัน ทำอะไรกันครับ ผมรักพี่เดือนนะครับ
อย่าเล่นแห้งอย่าเล่นกันแห้งเด้อ
พี่เดือนรักหนูไหมครับ นี่บรรยากาศยามช่วงเช้าๆนะคะ ของบ้านดาวเคียงเดือน น้ำคือไหลคอยแถวมือนี้
ตักวะ นี่ก็ไหลวะ
ท่อตรงไหนแตกอีกบุ ท่อใหญ่สงสัยจะเป็นท่อใหญ่เขาแตกหรือเปล่า หมูดาวกินน้ำแต่เช้าเลยค่ะนี่ ให้น้องกินก่อนพี่เดือนแล้วหนูค่อยกิน น้ำไหลเบาเบา พี่เดือนจะกินได้ไหมพ่อน้ำไหลเบาขนาดนั้น
แย่งแย่งกันแย่งกัน
เดี๋ยวลูกให้น้องกินก่อนครับ แล้วหนูค่อยกิน
ใครจะได้เอ้า
<laughs>
ไม่งั้นเขาอีกไง
อ้าว พี่เดือนเก่งอยู่แล้ว พี่เดือนต้องเสียสละให้น้องอยู่แล้วครับ ยั่วยวนน้องเลยค่ะนี่ให้น้องไปเล่นแล้วค่ะนี่ ยั่วยวนหมูดาว ดูหมูดาวจะอดใจไหวไหม พี่ชายยั่วยวนขนาดนี้ มันไม่ไหลเลยอ่ะ เดี๋ยวค่ะ
ไม่ได้ทีหลังเลย
ยั่วยวนน้องไงคะ น้องก็อดใจไม่ไหวแล้วครับ อ๋อเดี๋ยวรอก่อนนะครับ รอเขามาซ่อมน้ำก่อนนะครับ สงสัยต้องมีท่อแตก ตรงไหนที่หนึ่งแน่ๆเลย เดี๋ยวให้องค์การเข้ามา ซ่อมก่อนนะครับ เดี๋ยวรอดูสายๆนะครับ ตอนนี้ตอนเช้าๆอยู่ ไม่กินก็ไม่เป็นไร ค่ะ เพราะว่ายังเช้าๆอยู่เขายังไม่หิวเท่าไหร่ แต่ถ้าช่วงสายๆไม่ได้กินเนี่ยโหย น่าสงสารค่ะ ต้องรอดูนะคะ เดือนอย่าเล่นกับน้องแรงนะลูก เล่นดีๆครับ แม่แป้งมอบหน้าที่ให้หนูดูแลน้องแล้วนะลูกดูน้องดีๆอย่าเล่นกับน้องแรงนะครับ
เอาคนไหนมาดีสวยให้กินเยอะเลย
ไหนครับก่อน
ครับก่อนลูก
เดี๋ยวพ่อให้กินกล้วยลูก โอ
ครั้บสวย
พี่เดือนครับแล้วหมูดาวล่ะ อ่าโอ้หมูดาวก็มีเสียงครับ
ครับสวย โกรธ ไอ้ดาว
บอกให้สวัสดีครับไม่ได้ให้หนูโกรธพ่อถือมาตั้งสองเครือเนี่ย
ครับเร็วมาไปลูก
เดี๋ยวหนูก็ได้กินครับ โอ้
ดาว
โอ้หนูทำอะไรหนูทำอะไรครับ อ่าพี่หลงพี่หลงมาอีกแล้ว
ว่าลืมให้ลง
ดาวแบ่งให้พี่หลงหน่อย
ไปให้ลงเลย
ดาวครับดาวแบ่งให้พี่หลงหน่อยลูก
มา มา
จะยอมไหมคะจะยอมไหม
มา
ยอมแบ่งให้พี่หลงไหม
มา ลงลงลง ครับก่อน ครับก่อนลูกครับครับ ครับก่อนลูกครับครับครับ ครับเออเออ
ครับเป็นไหมพี่หลงเออพี่หลงก็ครับเป็นเหมือนกันเว้ยเฮ้ย
ครับครับครับ ครับครับก่อนลูก
โอ้เก่งจังเลยลูกชายบ้านนี้มีแต่ตัวเก่งๆเล
ครับ เอาครับครับก่อน เอา
ย
ครับก่อนลูก ครับก่อนเอา ครับก่อนครับก่อนลูกครับ เออไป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  เออออกไป
เดี๋ยวพี่เดือนโวยวายใส่หนูนะลูก
ไปเออ
วันนี้มีพี่เดือนด้วยไม่มีแต่น้องดาวหนูกินคนเดียวนะครับ
ช้างกิน หมากินกล้วยครับแม่แม่ดาวจับต้องหู เออ
ช้างก็กินค่ะดูพี่หลงเราพี่หลงเราก็กินค่ะ พี่เดือนเราก็กินน้องดาวเราก็กินโหเก่งมากค่ะทั้งสามตัวเลย
เดี๋ยวเช้าเดี๋ยวผมหลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วผมก็ไปหาแม่แป้งเรานะครับเพราะว่าตอนนี้เมื่อวานผมก็ลองไปผสมพันธุ์กับ พี่ของพี่เดือนก็ คือแกอยากรู้ว่าช้างแกผสมพันธุ์ช้างอะไรนะ พี่คำมูลน่ะพ่อคำมูลน่ะก็เคยมีลูกช้างทั้งสองเชือกผมก็ลองไปผสมพันธุ์ดูแต่ว่าตอนที่ผมใส่สองขาคือ เซฟด้วยความระมัดระวังคือว่าเวลาเขาไม่เป็นสัตว์เขาจะวิ่งหนีไปอื่นไปอื่นสิ่ง
แล้ว
ไปที่อื่น
แล้วกลัวช้างตัวอื่นทำร้ายใช่ไหมพ่อ
แล้วก็ ช้างบริเวณรอบๆนั้นเยอะครับผมช้างจำนวน โครงการโคจนาจักรเป็นร้อยสองร้อยเชือกครับผมเผื่อผิดพลาดมาใครรับผิดชอบครับ ผมก็ต้องเซฟช้างผมบ้าง ก็เหมือนอย่างนี้ครับแต่ก่อนแม่แป้งอยู่ใช่ไหมครับแม่แป้งอยู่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 ด้วยกันกับบ้านผมพอดีผมถ่ายคลิปน้องหนูดาวก็ปล่อยวิ่งเล่น ถ้าถ้าว่าเขาเขากลัวหรือว่าตื่นเต้นอะไรเขาก็จะวิ่งไปหาแม่หรือพี่เดือนอันนี้ส่วนที่ผมมาไปผสมพันธุ์บริเวณข้างๆพอดีผมลืม ผมลืมถ่ายให้ดูว่านี่เขาช้างนี่เขาช้างนี่เขาช้างก็เหมือนอย่างนี้ครับเห็นไหม นี่ครับ มันจะประมาณว่าผมใส่สองขาแม่แป้งไม่เคยใส่ เลยเกิดการมาม่า <laughs> แต่ว่าผมก็สู้สู้ครับนี่แหละคือแรงผลักดันของผมที่ มีมีมาม่าเข้าไปในช่องผมผมก็ต้องมีแรงผลักดันของผมจะให้ผมสู้ต่อไปอีกครับผม เออขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจผมด้วยดีตลอดขอบคุณมากครับผม ผมไม่ยอมหรอกครับผมจะทำคลิปไปเรื่อยๆครับผม
โอ้ยแป๊บเดียว หมดแล้วจะไม่ให้อ้วนได้ไงลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวดูสังเกตว่าพี่กับน้องก็จะแย่งกันนี้
ดูค่ะพี่เดือนหมดแล้วพี่เดือนไปหาน้องแล้วดูน้องจะให้ไหม ดูความน่ารักของพี่กับน้องค่ะดูค่ะ ไงให้พี่ไหมลูก แบ่งพี่กินด้วยหมูดาวของพี่เดือนหมดแล้ว หมูดาวแบ่งพี่เดือนเลยลูก เดี๋ยวให้พ่อเอาไปฝากแม่แป้งด้วย
เดี๋ยวไอ้ป้าไปลองไปแบ่งให้พี่เดือนนะ
เอาเอาให้พ่อขอแบ่งให้พี่เดือนหน่อยครับ
นะ พ่อจะแบ่งไปให้พี่เดือน
หมูดาวครับแบ่งให้พี่ด้วยครับ
มา มา เอามา มาพ่อจะแบ่งไปให้พี่
เอาพี่พี่แย่งแล้วพี่แย่งแล้วไม่ต้องแบ่งพ่อเดี๋ยวหนูผมเอาเอง ไม่ยอมครับ
สู้หมูไม่ได้สู้หมูดาวไม่ได้
เอาสู้ได้ไหมสู้หมูไม่ได้ครับหมูเหยียบ
เหยียบไว้เลยเหยียบไว้เหยียบไว้แม่ไว้เหยียบไว้
หมูเหยียบค่ะหมูเหยียบ
เฮ้ย
น่าในที่สุดพี่เดือนก็ได้แต่ก็เหลือแต่เครือแล้วนะคะ
ไอ้หลงไอ้หลงจะมาอีกแม่
ให้หลงจะมาอีกกินหมดแล้วหูเก่งจังเลย พี่หลงกินกล้วยได้ทั้งลูกเลย
เอาของผมมาคืนเลย
ให้พี่กินไปเถอะลูกมันเหลือแต่ไอ้เครือมันแล้วไอ้ลูกมันหมดแล้วลูก
อืมอย่าทำน้องลูกห้ามตีกันเล่นด้วยกันห้ามตีกันห้ามชกกัน
พี่หลงยังอยากมีส่วนร่วมค่ะเนี่ย พอเราจับกล้องพี่หลงต้องรู้เลย
อ่าพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วหมดแล้ว
ดูดูคุณพ่อเดี๋ยวให้เข้าไปดูใกล้ๆมาดูฝั่งนี้คุณพ่อเหมือนหมูดาวตกมันหรือเปล่านี่ฝั่งนี้ อ้วนเอ้ยอ้วนดูใกล้ๆค่ะผิวพรรณเขา โอ้โห ย่นเป็นไอ้นี่เลยค่ะ
เอาน้องลงให้ให้พี่ให้น้องขี่เลยนะ
อ้วนมากเลยดูค่ะไขมัน
เออน้องน้องขี่เลย
ไขมันกระเพื่อบเลย
อาดาวเอาขี่หลังพี่เดือนเลย เออดึงขา
อย่าไปดึงหางอายเด้อลูก
เอาเดี๋ยวนะให้น้องเล่นน้ำเล่นน้ำกัน
วันนี้ต้องผูกข้างนอกทั้งพี่ทั้งน้องนะคะเพราะว่าช่างมาทำโรงช้างกลัวพี่เดือนไปโยนหัวสับปะรดใส่ช่างค่ะเดี๋ยวช่างหัวแตกเดี๋ยวช่างจะโกรธไม่มาทำงานให้
มันไม่ใช่หรอกแม่ดาว เห็นคลิปนั้นไหมที่ว่าช่างไม่ทำงานให้ผมเลยมาทำไฟบ้าน
เออมาเล่นแต่กับหมูดาวไม่ยอมทำงานเดี๋ยวงานไม่เสร็จค่ะ ก็เลยต้องเอาหมูดาวกับพี่เดือนมาผูกข้างนอกก่อน ต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะคะที่ไม่เห็นหมูดาวกับพี่เดือนเข้าไปอยู่ในบริเวณโรงช้าง ให้เสร็จหน้าบ้านพี่เดือนก่อนค่ะเดี๋ยว
อย่าไปแย่งกันมันหมดแล้ว
เอาเข้าไปอยู่โรงช้างเหมือนเดิมนะคะ
มันหมดแล้วลูกมันหมดแล้วมันหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
แหม
ไอตัวน้องก็แสบได้เรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เป็นไงครับ คนดื้อ
เนี่ยไปเอามาให้ดูดิ
พ่อ เร็วๆนะพ่อรีบมาเป็นกรรมการ รีบมาเป็นกรรมการให้ผมหน่อยใครจะชนะระหว่างพี่กับน้องนี่ศึกแย่งกล้วยนี่ หนูดาวครับกินกล้วยอีกไหมครับ
เดือน
หนูดาวครับ
เดือนอ่ะเดือนดีใจเร็วขึ้น
ไหนพี่เดือนดีใจ
ขึ้น ขึ้นเลยสวย
โอ้ยพี่เดือนดีใจหมูดาวโกรธค่ะ
ลุกขึ้นสวยเฮ้ย
อ่ารอแล้วครับ โหสู้น้องไม่ได้ครับ <laughs> อุ้ยลูกคุณลม
เฮ้ยไอ้ขี้อิจฉา
ต้องขอโทษด้วยนะคะที่พูดไม่สุภาพ
อิจฉาเว้ย
ตกใจหมูดาวหมูดาวลม
เฮ้ย อย่าอิจฉาเขาอย่าอย่าอย่าดาวดาว
เย่พ่อให้กินอยู่ต้องแบ่งกันลูก
แบ่งกันอุ้ย
ดาวแบ่งให้พี่กินด้วยหนูจะกินคนเดียวได้ไง มันสุกแค่แค่เครือเดียวน่ะ
อุ้ยลืมยายา
เหลือไว้เหลือไว้ให้แม่แป้งด้วยนะ
ลืมยาวิตามินมาเนี่ย
อ๋อยาวิตามินซีเดี๋ยวแม่ให้กินเองค่ะ
ขอบคุณครับ ครับเอาคนไหนสวย
เขาบอกให้สวัสดีน้องดาวน้องดาวทำอะไรลูก
ดาว ดาวนี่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 
น้องดาว
ไอ้ดาวนี่
โอ้ยกระดิ่งหมูดาวเมื่อคืนฝนตกฟ้าร้องนะคะก็เลยถอดกระดิ่งหมูดาว
ครับ ครับสวย
เลยไม่มีเสียงหมูดาวเลยค่ะต้องขอโทษด้วยนะคะ
มาเดือน ดาวครับ
เอกลักษณ์ของหมูดาวคือกระดิ่งด้องเน่งเน่งเน่ง โอ้ย
อาจจะเงียบนิดหนึ่งนะครับกระดิ่งพอดีฝนตกเมื่อคืนครับ
หวัดดีได้หล่อมาก สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์
มาครับสวย แน่แน่แน่ดาวดาว
ให้เราช่องช้างพลายดาวมงคลด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเราค่ะต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่โครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่
นี่นี่ ครับสวย
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับก่อนลูกขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอบคุณครับก่อนลูกทั้งสองคนเลยขอบคุณครับ
โหเก่งทั้งสองเชือกเลยค่ะครับ
ครับ ครับ ครับพี่สวย
เออ ขอบคุณค่ะ